ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ชื่อตอนว่าคำตอบที่นึกไม่ถึง ในขณะที่สีหน้าของกู้จุนแปรเปลี่ยนไปมากนั้น หลี่เชพยักหน้ายิ้มกล่าวว่าถูกต้องไม่ผิดเหมือนดังที่เจ้าคิดเอาไว้อย่างนั้น เจ้าสามารถเปิดคลังสมบัตินี้ได้โดยตลอด เลือดของเจ้าก็คือกุญแจเปิดคลังสมบัติแห่งนี้ เป็นไปไม่ได้ นี่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด สีหน้าของกู้จุนในเวลานี้ออกจะขาวซีดอยู่บ้าง เนื่องจากเขาสามารถคาดเดาได้แล้วว่า แต่แต่ว่านาทีนี้เขายังยากที่จะยอมรับกับผลเช่นนี้ สมควรจะทราบว่าเขาได้ศึกษาเรื่องคลังสมบัตินี้มานานมาก แต่ไม่สามารถเปิดออกมาได้ เนื่องจากคลังสมบัตินี้อยู่ในการดูแลจากราชันเซียนเชียหลี่ ราชามังกรดำด้วยตนเอง ทั้งยังเคยได้รับการผนึกจากราชันเซียนหยินเทียน การที่เขาไม่สามารถเปิดมันได้ ก็นับเป็นเรื่องปกติ แต่แล้วเวลานี้คำตอบที่แท้จริงกลับกลายเป็นว่า กุญแจที่เปิดคลังสมบัติก็คือตัวเขาเอง คำตอบลักษณะเช่นนี้ทำให้เขายากที่จะยอมรับมันได้จริงๆ ใช่หรือไม่ เจ้าทดลองดูก็จะรู้แล้ว หลี่ฉีเย่มองดูกู้จุนที่มีสีหน้าขาวซีดและยิ้มกล่าว กู้จุนสูดลมหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่ง กลับคืนสู่ท่าทีที่ไม่สะทกสะท้าน แม้ว่าท่ามกลางท่าทีเช่นนี้ ดูจะไม่เป็นธรรมชาติบ้างก็ตาม เนื่องจากเขารู้คำตอบแล้ว กู้จุนก้าวเดินไปข้างหน้าของตำหนักโบราณ ยืนอยู่หน้าประตูตำหนักที่มีรอยด่าง สุดท้ายเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่ง ยื่นนิ้วออกไปหยดเลือดหยดหนึ่งใส่รูกุญแจ เวลานี้นิ้วของเขาถึงกับสั่นเทาทีหนึ่ง เอียด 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 เมื่อกู้จุนหยดเลือดลงไปยังรูกุญแจแล้ว ประตูที่หนักอึ้งค่อยๆเปิดออก ตัวล็อกแต่ละตัวที่ละเอียดยิ่งได้หมุนเคลื่อนที่ไป เมื่อประตูเปิดออกแล้วตำหนักโบราณได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขา ร่างของกู้จุนก้าวถอยหลังไปก้าวหนึ่ง เสมือนหนึ่งถูกฟ้าผ่าเอาอย่างนั้น สีหน้าขาวซีด เมื่อประตูที่หนักอึ้งของคลังสมบัติถูกเปิดออกมา เวลานี้ต่อให้เขาไม่เข้าไป ก็รู้คำตอบแล้ว ก่อนหน้านั้นเขาต้องการได้คลังสมบัตินี้มาก เขาเคยขบคิดพินิจพิเคราะห์มาครั้งแล้วครั้งเล่า เคยคิดจะลอบเข้าไปในคลังสมบัติครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ว่าคลังสมบัตินี้สร้างขึ้นมาจากวัตถุดิบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อาศัยหลักกฎเกณฑ์ที่ทรงพลังมากที่สุดมาสยบเอาไว้ เคยเฝ้ารักษาโดยพวกราชามังกรดำ และได้รับการผนึกจากราชันเซียนครั้งแล้วครั้งเล่า คลังสมบัติที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ต่อให้ตัวเขาที่เป็นหนึ่งในสิบอัจฉริยะบุคคลตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันก็จนปัญญา ไม่สามารถเปิดออกมาได้ ก่อนหน้านี้กู้จุนใฝ่ฝันจะมีโอกาสได้เข้าไปในคลังสมบัติมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งแต่ว่าเวลานี้คลังสมบัติถูกเปิดออกและอยู่ตรงหน้าเขาแล้วแต่แล้วนาทีนี้กู้จุนกลับหวาดกลัวขึ้นมาเขาไม่กล้าเดินเข้าไปในเมื่อเจ้าวางแผนมานานขนาดนี้แล้วหรือว่าจะไม่เข้าไปดูให้เห็นกับตาสักครั้งหรือหลี่ชีเย่กล่าวด้วยท่าทีเรียบเฉยเมื่อเห็นกู้จุนยืนนิ่งอยู่หน้าคลังสมบัติไม่เคลื่อนไหว ในที่สุดกู้จุนสูดลมหายใจเข้าลึกๆทีนึงก้าวเท้าเดินเข้าไปภายในคลังสมบัติแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคำตอบคืออะไรแล้วแต่สุดท้ายเขายังคงเลือกที่จะไปเผชิญกับมันกู้จุนไม่ใช่คนอ่อนแอและไม่ใช่คนขี้ขลาดตาขาวดังนั้นไม่ว่าคำตอบจะออกมาเป็นอย่างไรเขาก็พร้อมจะไปเผชิญภายในคลังสมบัติไม่มีประกายเซียนที่ประทุขึ้นมาและไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ร้องคำรามยิ่งไม่มีประกายหรือกลิ่นอายของสมบัติล้ำค่าภายในคลังสมบัติเป็นเพียงห้องว่างเปล่าไม่มีสิ่งใดอยู่ภายในแม้แต่ชิ้นเดียวมันเป็นเพียงคลังสมบัติที่ว่างเปล่าห้องหนึ่งเท่านั้นกูจุนที่ยืนอยู่ท่ามกลางคลังสมบัติที่ว่างเปล่าใบหน้าของเขาขาวซีดต่อให้เขาพยายามข่มอารมณ์อย่างไรก็ตามแต่ตัวเขาก็ยังคงสั่นเทิ้มทีหนึ่งคลังสมบัติที่เขาหมายปองมาโดยตลอดเป็นเพียงคลังสมบัติที่ว่างเปล่าเท่านั้นเองจุดจบเช่นนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดฝันมาก่อนหลี่ชีเย่ไม่ได้หัวเราะเยาะเขาเพียงจ้องมองดูกู้จุนอย่างเงียบๆเท่านั้นเองไม่ได้พูดอะไรออกมาทั้งนั้นสุดท้ายไม่ง่ายนักกว่าที่กู้จุนจะสงบและควบคุมอารมณ์ของตนเอาไว้ได้เขาสูดลมหายใจลึกๆทีหนึ่งและนั่นทำให้ใบหน้าของเขาค่อยๆกลับมามีสีเลือดดังเดิมคืนมากู้จุนถึงกับเผยรอยยิ้มและกล่าวว่าใต้เท้ายอดเยี่ยมมากเมื่อเปรียบเทียบเรื่องการวางแผนแล้วข้าเองเป็นเพียงเด็กสามขวบเท่านั้นเองคลังสมบัติที่สร้างขึ้นโดยอาศัยโลหะที่ล้ำค่าที่สุดในโลกมีราชันเซียนเชียนหลี่ราชามังกรดำเฝ้ารักษาคลังสมบัตินี้ให้ราชันเซียนหยินเทียนปกปักรักษาผนึกเอาไว้มันก็แค่คลังสมบัติที่ว่างเปล่าเท่านั้นเองแม้ว่าเวลานี้กู้จุนจะเผยรอยยิ้มออกมาให้เห็นแต่ว่ารอยยิ้มของเขาเป็นไปอย่างฝืนๆยิ่งนักรอยยิ้มของเขาดูน่าเกลียดยิ่งกว่าร้องไห้เสียอีกใต้เท้าวางแผนหลอกข้าตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ใต้เท้ายังไม่ได้เริ่มชี้แนะทักษะให้กับข้าก็เริ่มวางแผนหลอกข้าแล้วข้ายังไร้เดียงสาเข้าใจว่าใต้เท้าชี้แนะข้าด้วยความจริงใจเมื่อกล่าวมาถึงตรงนี้แล้วกู้จุนหัวเราะอย่างขมขื่นและกล่าวว่าแท้จริงแล้วใต้เท้าได้จัดให้ข้าอยู่ในรายชื่อโจรทรยศมาตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่ เจ้าคิดผิดแล้ว หลี่เชียสายหน้ากล่าวว่า ที่ข้าเริ่มต้นชี้แนะเจ้า ก็ใช่ว่าเป็นการขอแบบไปที ถ้าหากข้าตัดสินใจจะไม่ชี้แนะเจ้าแล้ว เจ้าคิดว่าราชามังกรดำออกหน้า จะมีประโยชน์หรือ ถูกต้อง คลังสมบัติว่างเปล่านี้ เป็นการออกแบบเพื่อเจ้าโดยเฉพาะตั้งแต่แรก เรื่องนี้ไม่เพียงเพราะเจ้านั้นเป็นคนทรยศมาแต่กำเนิดเท่านั้น ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ หนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะบุคคล ช่างเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่า และหาได้ยากยิ่งนัก แม้ว่าข้าจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องสติปัญญามากนัก แต่ว่าเมื่อมีของดีอยู่ตรงหน้า ข้าก็ไม่อยากจะให้มันสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ หลี่เชียกล่าวท่าทีเฉยเมยว่า คลังสมบัติที่อยู่ตรงหน้า ก็แค่เป็นบททดสอบให้กับเจ้าเท่านั้นเอง แม้ว่าพรสวรรค์เจ้าจะสูงมาก เสียดาย ท้ายสุดเจ้าก็ไม่สามารถผ่านบททดสอบไปได้ เจ้าคิดว่าเวลานี้จิตแห่งการบำเพ็ญเพียรของเจ้าแข็งแกร่งมากแล้ว แต่ครานั้นเจ้ากลับไม่สามารถผ่านด่านยั่วยวนใจไปได้ เมื่อหลี่ชีเย่กล่าวมาถึงตรงนี้ ได้จ้องมองกู้จุน แล้วเอ่ยขึ้นมา เชื่องช้าว่า ที่ข้าระวังตัวเจ้าตั้งแต่ครั้งนั้น ใช่เป็นเพราะเจ้าเป็นคนทรยศมาแต่กำเนิดเท่านั้น แต่เป็นเพราะเจ้าไม่สามารถรับได้กับสิ่งยั่วยวนตั้งแต่แรก ข้าเคยพบอัจฉริยะบุคคลมาแล้วเป็นจำนวนมาก สิบยอดอัจฉริยะบุคคลไหนบ้างที่ข้าไม่เคยพบเห็น ถ้าหากยอดอัจฉริยะบุคคลไม่สามารถทนต่อสิ่งยั่วยวนได้เมื่อไหร่แล้วก็ สิ่งที่เขาจะนำพาให้กับก้าวแดนจะไม่ใช่ความสงบสุข แต่เป็นภัยพิบัติ ไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ตาม ใต้เท้าถูกเสมอ กู้จุนยิ้มกล่าว เจ้ารู้หรือไม่เพราะเหตุใดข้าจึงไม่ได้ฆ่าเจ้า หลี่เชียมองดูกู้จุนกล่าวท่าทีเฉยเมยว่า ที่ข้าไม่ได้ฆ่าเจ้านั้น ไม่เพียงเพราะพี่เขยเจ้าร้องขอ ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ นับว่าเจ้ายังสามารถรักษาจิตแห่งการบำเพ็ญเพียรของตนได้มั่นคง แม้ว่าเจ้าจะทนต่อสิ่งเย้ายวนไม่ได้ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว เจ้าไม่ได้ก้าวข้ามจุดที่ข้าสามารถยอมรับได้ อย่างน้อยเจ้าก็ไม่เคยลองก้าวเดินบนเส้นทางสายอเวจี ดังนั้นมันจึงเป็นหนึ่งเหตุผลที่ข้าไม่ฆ่าเจ้า นับเป็นเกียรติที่ใต้เท้าชื่นชมข้า กู้จุนแสดงคารวะแบบจีน เจ้าไม่มีวันหันหลังกลับอยู่แล้ว เจ้าต้องก้าวเดินต่อไปให้ถึงที่สุด หลี่ชีเย่กล่าวเฉยเมย ใต้เท้าก็ไม่ปล่อยข้าเอาไว้แน่ ใต้เท้าต้องฆ่าข้า จุดจบถูกลิขิตเอาไว้แล้วตั้งแต่เริ่มต้น ใต้เท้าว่าอย่างนั้นหรือไม่ กู้จุนเองก็ไม่ได้แสดงอาการโกรธ เวลานี้เขาสามารถสงบสติอารมณ์ของตนเอาไว้ได้แล้ว ก้าวเดินมาถึงจุดนี้ในวันนี้ สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่มีความสำคัญอีกแล้ว หลี่เชียส่ายหน้าเบาๆและเอ่ยขึ้นมาช้าๆว่า ทุกอย่างได้ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว กู้จุนหัวเราะและกล่าวว่ามันก็ถูก แต่ว่าข้าไม่มีอะไรต้องเสียใจ ชีวิตคนเรามีสิ่งที่ตนเสาะแสวงหาใช่หรือไม่ การที่สามารถเป็นศัตรูกับใต้เท้า นับเป็นสิ่งที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิตของข้า และเป็นสิ่งที่ข้าประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิต นับแต่อเวจีถูกทำลายไปแล้วจะมีสักกี่คนที่หาญกล้าเป็นศัตรูกับใต้เท้าจริงๆกันเล่า เมื่อเปรียบเทียบข้ากับใต้เท้าแล้วข้าไม่คู่ควรจะกล่าวถึงแต่ว่ากล่าวสำหรับข้าแล้ว ต่อให้เป็นไม้ซีกงัดไม้ซุงข้าก็ยอมเป็นผู้ไม่รู้จักเจียมตน เหมือนดั่งเช่นใต้เท้าที่ไม่ยอมเป็นมดปลวกตัวหนึ่งที่หมอบคลานอยู่ท่ามกลางฟ้าดินเท่านั้น น่าชมเชยในความกล้า หลี่เชียส่ายหัวและยิ้มกล่าวว่า ทุกคนต่างมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่แตกต่างกันไป ในเมื่อเจ้ามุ่งมั่นที่จะเป็นศัตรูกับข้า งั้นก็เป็นเรื่องที่ช่วยอะไรไม่ได้ สิ่งที่ข้าทำได้ก็คือสังหารเจ้าเสีย ข้ารู้ กู้จุนไม่ได้ตระหนกตกใจ กล่าวว่า ใต้เท้าต้องการดูไพ่ตายของข้า งั้นตามข้ามาก็แล้วกัน ขาดคำหายตัวไปในทันที หลี่ฉีเย่เผยริ้มออกมาให้เห็นและหายตัวไปเช่นกัน ก้าวข้ามอาณาจักรและช่องว่าง ไล่ติดตามไป นาทีต่อมาทั้งหลี่ฉีเย่และกู้จุนต่างปรากฏตัวอยู่บนมหาสมุทรแห่งหนึ่ง แม้ว่ามันคงอยู่ในมหาสมุทรอุดรเช่นกัน แต่มันอยู่บริเวณด้านใต้สุด ที่ตรงนี้ดูเปล่าเปลี่ยวยิ่งนัก ผู้บำเพ็ญตนน้อยคนนักที่จะเดินทางมาถึงตรงนี้ และบริเวณนี้ก็ไม่ได้มีสำนักใดๆตั้งอยู่ น้ำทะเลบริเวณนี้ไหลเชี่ยวมาก คลื่นที่สาดซัดถาโถมดูเกรี้ยวกราดยิ่ง เหมือนว่าพื้นทะเลแห่งนี้มีอารมณ์ที่โกรธแค้นยิ่งนักอย่างนั้น ใต้เท้าดูคุ้นเคยกับทะเลแห่งนี้กระมัง เพิ่งจะหยุดลงตรงนี้กู้จุนได้เอ่ยขึ้นกับหลี่ฉีเย่ด้วยท่าทียิ้มแย้ม ตูมตูมตูม พลันที่กู้จุนกล่าวขาดคำ น้ำทะเลแยกออก เห็นน้ำทะเลที่พลุ่งพล่าน ในเวลานี้ ทะเล คล้ายดั่งเป็นประตูขนาดยักษ์ที่เปิดออกมา เมื่อประตูขนาดยักษ์เช่นนี้เปิดออกมาแล้ว ปรากฏร่างเงาเก้าตนที่สูงใหญ่สุดเปรียบเปรยโผล่ขึ้นมา ยามเมื่อร่างเงาทั้งเก้าตนที่สูงใหญ่โผล่ขึ้นมาแล้ว กลิ่นอายยุคไร้ซึ่งอารยธรรมดุจดั่งน้ำหลากที่ไหลมาอาละวาดทั่วฟ้าดินแห่งนี้ พลันที่ร่างเงาเก้าตนที่สูงใหญ่สุดเปรียบเปรยยืนอยู่ที่ทะเลถึงกับบดบังท้องฟ้าเอาไว้ ทั่วทั้งบริเวณทะเลแถบนั้นพลันสลดมืดลง อีกทั้งขณะร่างเงาเก้าตนที่สูงใหญ่สุดเปรียบเปรยยืนอยู่ในทะเลนั้น น้ำทะเลสูงเพียงเสมอเข่าของพวกเขาเท่านั้นเอง ร่างเงาที่สูงใหญ่เช่นนี้เรียกได้ว่าหัวค้ำฟ้าเท้ายันพื้น เพียงแค่พวกมันยกเท้ากระทืบลงมา ก็สามารถทำให้อาณาจักรบริเวณนี้ถูกทำลายจนย่อยยับได้อย่างง่ายดาย ร่างเงาที่ใหญ่ทั้งเก้าล้วนแล้วแต่เป็นสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดทุกตัวมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป บางตนมีตัวเป็นปลาแต่มีหัวเป็นคนขนาดเล็กบางตนมีตัวคล้ายเป็นมังกรเจียวหลงหรือที่แปลว่ามังกรขนาดเล็กเล็บทั้งห้าที่อยู่บริเวณทรวงอกนั้นแหลมคมยิ่งนักบางตัวด้านหลังของมันมีเปลือกหอยคู่ขนาดใหญ่โตมโหฬารดูไปแล้วคล้ายหอยขนาดยักษ์อย่างนั้นสัตว์ประหลาดทั้งเก้าตนมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันสารพัดรูปแบบและดูคล้ายปีศาจทะเลแต่พวกเขาไม่ได้มีกลิ่นอายของปีศาจทะเลอยู่บนตัวขณะที่สัตว์ประหลาดทั้งเก้าปรากฏตัวออกมานั้นพวกเขาพลันล้อมรอบหลี่ชีเย่เอาไว้อยู่ตรงกลางขณะที่กู้จุนอยู่ด้านนอกวงล้อมใต้เท้ายังคงคุ้นเคยกับสหายเก่าทั้งเก้านี้กระมังเมื่อกู้จุนเห็นหลี่ชีเย่ถูกล้อมอยู่ตรงกลางแล้วจึงได้ยิ้มกล่าวขึ้นมาเก้าราชาสมุทรข้าจะลืมได้อย่างไรล่ะหลี่ชีเย่มองดูสัตว์ประหลาดเก้าตนที่ใหญ่โตมโหฬารตรงหน้าแล้วถึงกับเผยรอยยิ้มเต็มใบหน้าออกมาทุกท่านมาพบกับสหายเก่าของพวกท่านใต้เท้าอีกาทมินกู้จุนหัวเราะและกล่าวคนผู้นี้คือใต้เท้าอีกาทมินผู้ที่สยบพวกท่านเอาไว้ใต้ทะเลลึกในครั้งนั้นชาตินี้ท่านได้แย่งชิงเอาร่างจริงกลับมาแล้วสมควรแก่เวลาที่พวกท่านจะได้แก้แค้นแล้วล่ะพลันที่กู้จุนพูดขาดคำสัตว์ประหลาดทั้งเก้าเบิกตาทั้งสองข้างมันขึ้นมาดวงตาของพวกเขาเสมือนดั่งเป็นดวงอาทิตย์ดวงหนึ่งอย่างนั้นส่องประกายจนท้องทะเลแถบนี้สว่างไสวไปทั่วบริเวณพื้นน้ำแถบนี้ไม่ว่าใครก็ตามหากได้มาเห็นภาพที่น่ากลัวเช่นนี้แล้วก็ต้องรู้สึกขนลุกขนพองขึ้นมาตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ชื่อตอนว่าก้าวราชาสมุทรหลี่ฉีเย่ยังคงมีรอยยิ้มที่เฉยชามองดูสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ทั้งเก้าตนท่าทีเหมือนยังไงก็ได้โดยสิ้นเชิงยามเมื่อถูกดวงตาสิบแปดดวงของสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ทั้งเก้าตนครอบเอาไว้คล้ายดั่งถูกลำแสงจากดวงอาทิตย์ทั้งสิบแปดดวงที่สาดส่องเข้าหาอย่างนั้นซึ่งลักษณะเช่นนี้ไม่ได้สร้างผลกระทบต่อหลี่ชีเย่แต่อย่างใดทั้งสิ้นอีกาทมินสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ทั้งเก้าตนที่จ้องมองดูหลี่ชีเย่ที่เปิดปากพูดออกมาแล้วเสียงของพวกมันคล้ายดังเป็นเสียงฟ้าผ่าทำให้เกิดเป็นเสียงดังตูมตามไปทั่วฟ้าดินหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นต่อให้เป็นระดับจักรพรรดิเทพเมื่อต้องเจอเจอกับสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ลักษณะเช่นนี้ทั้งเก้าตนก็ต้องรู้สึกหวาดกลัวยิ่งนักเจ้าคิดว่าอาศัยพวกเขาแล้วสามารถกักขังข้าเอาไว้ได้อย่างนั้นหรือหลี่เชียยิ้มแต้กล่าวกับกู้จุนที่ยืนอยู่ด้านนอกข้ารู้ว่าโลกนี้ยากจะมีสิ่งใดสามารถกักขังใต้เท้าได้กู้จุนยิ้มกล่าวว่าแต่ว่าอย่างน้อยให้ใต้เท้ามีศัตรูเพิ่มขึ้นอีกคนข้าเชื่อว่าการที่ก้าวราชาสมุทรหากลงมือต้องนำมาซึ่งความยุ่งยากไม่น้อยแก่ใต้เท้าแน่นอนอีกทั้งก้าวราชาสมุทรก็คิดจะแก้แค้นในครั้งนั้นถ้าหากใครที่เคยได้ยินชื่อของก้าวราชาสมุทรมาก่อนรับรองว่าจะต้องตกใจจนวิญญาณไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแน่นอนก้าวราชาสมุทรเคยเป็นบุคคลประหลาดที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ในหลายยุคก่อนของแดนมนุษย์กษัตรา ฟังว่าพวกเขากำเนิดมาในมหาสมุทรอุดร แม้ว่าจะไม่ใช่ปีศาจทะเลแต่เหมือนปีศาจทะเลมากเก้าราชาสมุทรมีที่มาที่ไปไม่ชัดเจน แต่ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ปรากฏตัวก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่ยิ่งนัก ยากจะหาผู้ใดต่อกรกับพวกเขาได้ ทั้งยังไปมาไร้ร่องรอย ครั้นมาถึงยุคของสมัยของราชันเซียนหยินเทียนเก้าราชาสมุทรกลับกลายเป็นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก พวกเขาปรากฏเข้าออกมหาสมุทรอุดรเป็นประจำ อีกทั้งการเข้าออกของพวกเขาแต่ละครั้งล้วนแล้วแต่หอบเอาพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่ามาด้วยทุกครั้ง เรียกได้ว่าการปรากฏตัวของพวกเขาแต่ละครั้งก็จะสร้างความปั่นป่วนให้กับมหาสมุทรอุดรทุกครั้ง ภายหลัง ราชันเซียนหยินเทียนเคยลงมือขับไล่เก้าราชาสมุทร ปรากฏว่าเก้าราชาสมุทรกลับมีความแข็งแกร่งจนเหลือเชื่อ ยามที่พวกเขาเก้าคนร่วมมือกันถึงกับสามารถต้านทานราชันเซียนหยินเทียนเอาไว้ได้ สุดท้ายสามารถหนีรอดจากเงื้อมมือของราชันเซียนหยินเทียนไปได้ ความจริงแล้วขณะที่ราชันเซียนหยินเทียนได้ลงมือต่อเก้าราชาสมุทรอยู่นั้น อีกาทมินอยู่ในฐานะผู้บงการเก้าแดน ก็เคยส่งคนออกมาติดตามหาตัวเก้าราชาสมุทรอยู่เหมือนกัน เพียงแต่เก้าราชาสมุทรไปมาไร้ร่องรอยจริงๆ จึงไม่สามารถจับตัวเขาได้ สุดท้ายแล้วจากการที่ปรากฏตัวทุกครั้งของเก้าราชาสมุทรก็จะหอบเอาพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่ามาด้วยทุกครั้ง ทำเอามหาสมุทรอุดรปราศจากความสงบสุขในยุคของราชันเซียนหยินเทียน ทำให้อีกาทมินโกรธขึ้นมา จึงส่งขุนพลออกไปพร้อมกับลงมือด้วยตนเอง ในที่สุดอีกาทมินก็ได้นำพาคนล้อมเก้าราชาสมุทรเอาไว้ได้ จัดการสยบและผนึกเอาไว้ใต้ทะเลแห่งนี้ทั้งหมด ขณะที่กู้จุนจงใจเป็นศัตรูกับอีกาทมิน หลังจากที่เก้าราชาสมุทรถูกสยบและผนึกเอาไว้ใต้ทะเล เขาได้พยายามครุ่นคิดพิเคราะห์พินิจพิจารณาว่าจะช่วยพวกเขาออกมาได้อย่างไร และความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น หลังจากผ่านการพิเคราะห์พิจารณาครั้งแล้วครั้งเล่า กู้จุนได้พบว่าจากการเวลาที่เคลื่อนผ่านไปตราประทับที่ใช้สยบและผนึกเก้าราชาสมุทรจะมีการคลายตัวดังนั้น กู้จุนจึงได้ใช้กำลังไปไม่น้อยกับการเปิดตราประทับนั้นออกมา ช่วยเก้าราชาสมุทรที่ถูกสยบออกมา เพื่อร่วมมือกับเก้าราชาสมุทรต่อกรกับอีกาทมิน ซึ่งเป็นศัตรูร่วมกัน ทำไม เจ้าจึงคิดว่าข้าจะต้องเป็นศัตรูกับเก้าราชาสมุทรล่ะ หลี่ชิเย่ไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองกับเรื่องที่กู้จุนปล่อยตัวเก้าราชาสมุทรออกมา เขากล่าวขึ้นมาด้วยท่าทียิ้มแต้หรือไม่ใช่ สีหน้าของกู้จุนเปลี่ยนไปหลังจากเกิดเรื่องคลังสมบัติว่างเปล่าแล้ว เขาถึงกับสูญเสียความมั่นใจที่เคยมีเหมือนเช่นอดีตไปในทันที ใต้เท้า พลันที่กู้จุนพูดขาดคำ เก้าราชาสมุทรก็มีขนาดใหญ่โตมโหฬารถึงกับคุกเข่าลงข้างเดียว ร่างกายสูงใหญ่มหึมาน้อมตัวลงคารวะหลี่ชิเย่ ลุกขึ้นเถอะผนึกเอาไว้เนิ่นนานเช่นนี้ สิ่งที่ควรผ่านไปก็ผ่านไปแล้วล่ะ หลี่ชีเย่พยักหน้ากล่าว เจ้า คราวนี้สีหน้าของกู้จุนเปลี่ยนไปมากทีเดียว เขาก้าวถอยหลังไปหลายก้าวติดต่อกันในทันที ในเวลานี้เขาถึงกับจ้องมองหลี่ชีเย่ด้วยความหวาดกลัวอยู่บ้าง ร้องเสียงหลงออกมาว่า เจ้าวางแผนหลอกข้าอีก เจ้าวางกับดักให้กับข้าอีก คำพูดนี้ของเจ้าพูดได้ถูกต้องแต่ก็ไม่ถูก หลี่ชีเย่หัวเราะและส่ายหน้าเอ่ยขึ้นมาช้าๆว่า เรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นการวางแผนหลอกเจ้า และก็ไม่ได้วางกับดักกับเจ้า เพียงแต่ถือโอกาสตามน้ำไปเท่านั้น เจ้าสมควรรู้ว่า ขณะที่เก้าราชาสมุทรปรากฏอยู่ในยุทธภพนั้นเจ้ายังไม่เกิดเลย เวลานี้คนที่ถูกเก้าราชาสมุทรล้อมเอาไว้ ไม่ใช่ลีชีเย่ แต่เป็นกู้จุน หนึ่งในเก้าราชาสมุทรผู้หนึ่งหัวเราะเยาะเสียงดังและกล่าวว่า เจ้าหนู เป็นความจริงที่เจ้าฉลาดมาก เสียดายเจ้ากลับไม่รู้ถึงต้นกำเนิดของพวกข้า ดังนั้นจึงเสียรู้เพราะความฉลาดของตน พวกเจ้าสมรู้ร่วมคิดกัน เวลานี้กู้จุนพบว่าตนเองนั้นถูกคนอื่นเขาหลอกโดยสิ้นเชิง เดิมทีเขาคิดว่าสามารถปล่อยศัตรูที่แข็งแกร่งของหลี่ชีเย่ออกมาได้ ไม่นึกเลยว่านี่มันไม่ใช่ศัตรูเอาเสียเลย นี่ไม่ใช่เป็นการสมรู้ร่วมคิด เพียงแต่ทำไปตามน้ำเท่านั้นเอง หลี่ชีเย่ส่ายหน้าและกล่าวว่า ไม่ผิดที่ข้าตามล่าก้าราชาสมุทร ข้าลงมือสยบพวกเขาเอาไว้เรื่องนี้ก็ไม่ผิด เพียงแต่นี่เป็นบุญคุณที่ข้ามอบให้พวกเขา ไม่ใช่ความโกรธแค้น เจ้าเองก็รู้ว่าข้าตามล่าก้าวราชาสมุทรมาโดยตลอด ดังนั้นเจ้าจึงคิดว่าพวกเขาเป็นศัตรูกับข้า ข้าคาดว่าเจ้าจะต้องไปหาพวกเขาแน่ ดังนั้นจึงถือโอกาสสั่งการกับพวกเขาคำหนึ่งเท่านั้น ความจริงแล้วนับตั้งแต่วันที่เจ้าคลายยันผนึกพวกเขาแล้ว พวกเขาก็เฝ้าดูมหาสมุทรอุดรเอาไว้ตลอด ถือเป็นการเฝ้าจับตาดูเจ้าเอาไว้ก็ได้ หลี่ชีเย่เอ่ยมาถึงตรงนี้แล้วหัวเราะและกล่าวว่า เจ้าไม่รู้ถึงความลับที่อยู่ภายใน ดังนั้นเจ้าจึงต้องเสียรู้เพราะความฉลาดของเจ้า เจ้าหนู ตายถามมีบุญคุณต่อพวกเราเหมือนได้เกิดใหม่ เจ้าคิดว่าพวกเราจะร่วมมือกับเจ้าได้หรือ เพียงแต่เฝ้าจับตาดูเจ้าไว้เท่านั้นเอง หนึ่งในเก้าราชาสมุทรอีกคนเอ่ยขึ้นมาพร้อมกับสายหน้า แท้จริงแล้วเก้าราชาสมุทรก็คือผู้เยาว์ของปีศาจระกาที่หลบหนีออกจากเหมืองแร่เซียนปีศาจระกานั่นเอง เพียงแต่สายของเหมืองแร่เซียนปีศาจระกาถูกสยบโดยสวรรค์ต้องคำสาปพวกเขาไม่สามารถปรากฏตัวในโลกมนุษย์ได้ พวกเขาทั้งเก้ามีความแข็งแกร่งเป็นอันมาก และเฉลียวฉลาดยิ่งนัก ดังนั้นหลังจากที่พวกเขาหลบหนีออกมาก็ทำการตัดขาดสายเลือดของตนทันที สุดท้ายเลยกลายเป็นรูปลักษณ์ที่ประหลาดอย่างที่เห็น แต่ว่าพวกเขากำเนิดมาจากเหมืองแร่เซียนปีศาจระกา ต่อให้ตัดขาดจากสายเลือดเดิม แต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งเช่นเดิม ดังนั้นเมื่อพวกเขามาถึงแดนมนุษย์กษัตราแล้ว ก็ก่อเรื่องขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียว เพียงแต่เก้าราชาสมุทรที่หลบหนีออกมาจากเหมืองแร่เซียนปีศาจระกา ไม่ได้มีจุดประสงค์จะเป็นเจ้าอะไรทำนองนั้น เพียงใฝ่ฝันต่อโลกภายนอกเท่านั้นเอง สร้างความวุ่นวายมาไม่น้อยทีเดียว ขณะที่หลี่ชีเย่เคยรับปากปีศาจระกาจะต้องหาพวกเขาให้พบ ด้วยเหตุนี้เองจึงมีเรื่องราวของการตามไล่ล่าเกิดขึ้น เพียงแต่เก้าราชาสมุทรล้วนแล้วแต่รู้ว่าหลี่ชีเย่ต้องการจับตัวพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงทำตัวลึกลับไปมาอย่างไร้ร่องรอย เมื่อเห็นว่าเหตุการณ์ไม่สู้ดีนักก็จะหลบซ่อนตัวทันที แต่ว่าเรื่องบางอย่างไม่ว่าจะหลบหนีอย่างไรก็ไม่พ้น แม้ว่าเก้าราชาสมุทรจะทำการตัดขาดสายเลือดของตนแล้วก็ตาม แต่จะอย่างไรเสียพวกเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ปรากฏตัวในโลกมนุษย์ ต่อให้ไม่มีสายเลือดของเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็ตาม ยังคงไม่สามารถลบล้างกลิ่นอายของเผ่าดั้งเดิมบนตัวออกไปได้ ดังนั้นเมื่อถึงยุคของราชันเซียนหยินเทียน คำสาปสยบที่สวรรค์กำหนดก็ได้บรรลุผลขึ้นมา ฟ้าร้องฟ้าผ่าทยอยกันพุ่งเข้าหาพวกเขา เนื่องเพราะสาเหตุนี้เอง คำสาปในลักษณะเช่นนี้จึงได้ส่งผลว่า เพราะอะไรทุกครั้งที่เก้าราชาสมุทรปรากฏตัวออกมาในยุคของราชันเซียนหยินเทียน จึงมีพายุฝนฟ้าคะนองและฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น ใช่ว่าพวกเขาต้องการจะสร้างความวุ่นวาย แต่เป็นภัยพิบัติคำสาปที่เกิดกับพวกเขา มาคราวนี้หลี่ชีเย่ลงมือด้วยตัวเอง ส่งกำลังปิดล้อมพวกเขาเอาไว้ แล้วทำการสยบพวกเขาเอาไว้ สิ่งที่กระทำไปนั้นหาใช่เพียงแต่สยบตัวของเก้าราชาสมุทรเท่านั้นเอง ขณะเดียวกันก็อาศัยวิธีการผนึกร่างทำให้เก้าราชาสมุทรหลบเลี่ยงคำสาปของสวรรค์ได้อีกด้วย กูจุนรับรู้มาตลอดว่าอีกาทมิฬไล่ล่าเก้าราชาสมุทรกระทั่งทำการสยบและผนึกพวกเขาเอาไว้ใต้ทะเล แต่ว่าเขากลับไม่รู้ถึงประวัติความเป็นมาของเก้าราชาสมุทร ดังนั้นจึงเข้าใจว่าเก้าราชาสมุทรกับอีกาทมิฬคือศัตรูคู่อาฆาต ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงต้องการปลดปล่อยเก้าราชาสมุทรตลอดมา เพื่อให้พวกเขาเป็นศัตรูกับอีกาทมิฬ แต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรเขาก็นึกไม่ถึงว่าเก้าราชาสมุทรที่ถูกอีกาทมิฬไล่ล่ามาโดยตลอด และถูกอีกาทมิฬเสียบเอาไว้ใต้ทะเลนั้น นอกจากพวกเขาจะไม่ใช่ศัตรูคู่อาฆาตของอีกาทมิฬแล้ว พวกเขายังสำนึกในบุญคุณของอีกาทมิฬอีกด้วย สีหน้าของกู้จุนพลันดูไม่จืดขึ้นมาทันที เมื่อนึกถึงเก้าราชาสมุทรที่ตนเองเข้าใจมาโดยตลอดว่า เป็นผู้ที่ยืนอยู่ข้างฝ่ายของตน กลับกลายเป็นไส้ศึกที่คอยจับตาตนเอาไว้ตลอดเวลา เขาฉลาดมาช่วยชีวิต ท้ายที่สุดแล้วกลับถูกผู้อื่นรุกฆ่าจนได้ เห็นที่เรื่องแผนการแล้ว อย่างไรเสียก็เทียบไม่ได้กับใต้เท้าที่ลึกซึ้งและละเอียดรอบคอบ เมื่อเปรียบเทียบกับใต้เท้าแล้วข้ายังอ่อนไปนิดนึง กู้จุนสูดลมหายใจเข้าลึกๆทีนึงและกล่าวยอมรับในที่สุด ความจริงแล้วในใจของกู้จุนเข้าใจเป็นอย่างดี หากพูดถึงเรื่องแผนการแล้วตัวเองไม่สามารถเอาชนะอีกาทมิฬได้แน่นอน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามกู้จุนก็ต้องการลองดูสักครั้ง เพราะหากยังไม่ทันได้ทดลองก็คิดว่าตัวเองล้มเหลว ยอมรับว่าตัวเองสู้อีกาทมิฬไม่ได้ เป็นเรื่องที่กู้จุนทำไม่ได้ กล่าวสำหรับกู้จุนแล้ว หากไม่ถึงที่สุดเขาย่อมไม่ตายใจ มีเพียงทำลายความมั่นใจของอีกาทมิฬอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้สักวัน เขาจึงจะตายใจในเรื่องนี้ เรื่องนี้นับไม่ได้ว่าเป็นแผนการอะไร หลี่เชียส่ายหน้าและกล่าวว่า เพียงแต่เรื่องราวในโลกนี้ที่เจ้ายังไม่รู้ก็มีอีกมาก เจ้าเป็นคนมีพรสวรรค์แต่ขาดความรู้และสั่งสมประสบการณ์ชีวิตของตน เสียดายที่เจ้าเดินหลงทางแล้ว หนึ่งในเก้าราชาสมุทรตนหนึ่งก็หัวเราะเสียงดังและกล่าวว่า เจ้าหนู เจ้ามีความฉลาดอย่างแท้จริง แม้แต่ตราประทับผนึกนี้ เจ้ายังคิดออกถึงความลึกซึ้งพิสดารของมันได้ แต่เวลานี้ความซวยมาเยือนเจ้าแล้วล่ะ เวลานี้จะให้จับเจ้าไปยัดตาน้ำหรือฆ่าเจ้าเสีย ขอเพียงคำคำเดียวจากใต้เท้า คำพูดนี้ของเก้าราชาสมุทรพลันทำให้กู้จุนต้องก้าวถอยหลังไปก้าวหนึ่ง ตัวกู้จุนเองนั้นมีความแข็งแกร่งยิ่ง แต่ว่ากับผู้ดำรงอยู่ในฐานะเช่นเก้าราชาสมุทรก็หวาดหวั่นอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะยามที่เก้าราชาสมุทรร่วมมือกันนั้น มันช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน เนื่องเพราะความแข็งแกร่งเช่นนี้ของเก้าราชาสมุทรนั้นเอง กู้จุนจึงได้หาพวกเขาเพื่อให้มาร่วมมือการจัดการกับอีกาทมิฬ กู้จุนสูดลมหายใจเข้าลึกทีนึงทำใจให้นิ่ง จ้องมองหลี่ชิเย่เผยริ้มออกมา กล่าวอย่างไม่สะทกสะท้านว่า ข้าเชื่อว่าใต้เท้าจะไม่รีบเร่งลงมือ ใต้เท้าจะไม่สังหารข้าที่ตรงนี้อยู่แล้ว หลี่ชิเย่มองดูกู้จุนถึงกับยิ้มออกมาและกล่าวว่า กู้จุนนะ กู้จุน เจ้านี่มันมั่นใจตัวเองเหลือเกิน มาถึงขั้นนี้แล้วยังคงไม่หล่นลาน แม้ยามคับขัน สามารถมีจิตที่มั่นคงถึงเพียงนี้ นับว่าไม่ง่ายนัก ข้ายังรู้สึกเสียดายในความสามารถเช่นนี้ของเจ้า ที่ข้ามีวันนี้ มีจิตที่สงบนิ่งเช่นนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเพราะการชี้แนะและการเจียระไนของใต้เท้า ถ้าหากแม้แต่แค่นี้ข้ายังเรียนรู้ไม่ได้ แล้วจะไปแทนที่ใต้เท้าในอนาคตได้อย่างไรกันล่ะ กู้จุนยิ้มกล่าว หลี่ชิเย่มาดูกู้จุนแล้วถึงกับหัวเราะขึ้นมาและกล่าวว่า กู้จุนเจ้ารู้หรือไม่ ต่อให้ข้ามีค่าเจ้า ต่อให้ชาตินี้ข้าละเว้นให้เจ้า แต่ว่าหากเจ้ายังคงดื้อรั้นไม่สำนึกแล้วก็ จะมีผู้ลงมือสังหารเจ้าเอง ข้ารู้ว่าใต้เท้าพูดถึงใคร กู้จุนไม่ได้แสดงอาการตระหนกกล่าวว่า ครั้งนั้นพี่เขยจับข้าไปขังเอาไว้ในร่องน้ำลึกและกล่าวเตือนข้าเอาไว้แล้วว่า หากข้าไม่สำนึกแล้วก็ เขาจะฆ่าข้าด้วยมือของเขาเอง ข้าไม่สงสัยในความสามารถของพี่เขยของข้า ข้าเพียงสงสัยในความตั้งใจที่แน่วแน่ของเขาเท่านั้นเอง ต่อให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็ไม่แน่ว่าจะลงมือฆ่าข้าได้ลง สิ่งนี้แหละคือจุดอ่อนของพี่เขยข้า โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน หลี่ชิเย่หัวเราะและกล่าวว่า ในเมื่อราชามังกรดำบอกว่าจะฆ่าเจ้า ข้าเชื่อว่าเขาลงมือฆ่าเจ้าแน่ ข้าก็รออยู่ ข้าไม่เคยได้พบเขาอีกเลย เขาสามารถมีชีวิตอยู่มาสามชาติ แต่ไม่รู้ว่าสามารถอยู่ได้เป็นชาติที่สี่หรือไม่ ถ้าหากเขาสามารถอยู่ได้ถึงสี่ชาติ และออกมาสังหารข้า ข้าก็ไม่มีอะไรจะพูด การที่ข้าต้องตายด้วยน้ำมือของพี่เขยข้าก็ไม่นับเป็นเรื่องน่าอายอะไร แม้แต่ราชันเซียนท่าคงยังถูกเขาสังหารไปตามระเบียบ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงข้ากู้จุน ท่าทีของกู้จุนไม่ได้สะทกสะท้านกล่าวเรียบเฉยยิ่งนัก หนีไปสิ หลี่ชีเย่มองดูกู้จุนยิ้มกล่าวว่า เหมือนอย่างที่เจ้าพูดอย่างนั้น ข้าไม่รีบร้อนที่จะฆ่าเจ้า เจ้าหนีไปเสียเดี๋ยวนี้เถอะ ข้าอยากจะดูว่าเจ้ามีท่าไม้ตายอะไรบ้าง อย่าให้ข้าต้องผิดหวังเกินไป ถ้าหากเจ้ายังคงสำแดงวิธีการเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ต่อไปแล้วก็ นับว่าทำให้ข้าผิดหวังมากเหลือเกิน